สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โปรไฟล์คนนี้ไม่ธรรมดา เปิดประวัติ โบ TK ผู้ออกมาแฉสิ้น เผยพฤติกรรมแก๊งสปีดโบ๊ท เปิดประวัติ โบ TK บอกได้คำเดียวว่า เธอคนนี้ไม่ธรรมดา เป็นผู้ออกมาแฉสิ้น เผยพฤติกรรมแก๊งสปีดโบ๊ทหลังแตงโมตกเรือเสียชีวิต วันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกห้า หลังใช้เวลานานเกือบ หก ชั่วโมง ที่โบสุรัตนาวีพัฒานุกูล หรือโบ TK ให้ปากคำกับตำรวจ คดีการเสียชีวิตแตงโมนิดา แล้วออกมาแถลงข่าวยอมรับว่า เสียความรู้สึกกับการที่มีคำสัมภาษณ์ของกลุ่มเพื่อนแตงโม ที่ไปออกรายการทีวี มีการบิดเบือนข้อเท็จจริง โบสุรัตนาวีพัฒานุกูล หรือโบไทอัมคิงดัมให้สัมภาษณ์หลังจากที่ให้ปากคำกับตำรวจนาน หก ชั่วโมง เนื่องจากโบสุรัตนาวีปรากฏภาพว่าได้ไปที่อู่เรือเพื่อพบกับกลุ่มเพื่อนของนางสาวนิดา หรือแตงโมพัชรวีรพงษ์ในคืนเกิดเหตุ หลังจากที่แตงโมตกน้ำไปแล้ว ที่โบออกมาให้ปากคำช้า เพราะสิ่งที่พบเจอมาไม่ตรงกับสิ่งที่กระติกให้สัมภาษณ์ และรอให้ห้าคนนั้นพูดออกมาให้หมดก่อน โบสนิทกับแตงโม แต่ไม่สนิทกับกระติก โบไม่ได้เป็นญาติกับเบนซ์พริกไทย พี่ชายเป็นเพื่อนกับโรเบิร์ต แต่โบไม่เคยเจอโรเบิร์ต ที่กระติกโทรหา เพราะปกติแล้วในคริสตจักรใครมีเรื่องอะไรก็โทรหาโบเป็นคนแรก โทรมาว่าโมตกน้ำ หาคนมาช่วยหน่อย กระติกบอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์ ตนจึงแนะนำว่าก็พูดไปเท่าที่เห็น ถ้าไม่เห็นก็ไม่ต้องพูด แต่พอไปออกรายการกลับบอกว่าโบเป็นคนสั่งไม่ให้พูด ที่ผ่านมากระติกพูดขัดแย้งกับสิ่งที่โบรู้หลายอย่าง โบได้ไลน์ไปว่าความจริงเท่านั้นที่จะสามารถปกป้องคุณได้ กระติกส่งเพียงสติกเกอร์ร้องไห้กลับมา นักข่าว อันนี้คือเขากตพูดไม่หมดหรือเขาพูดไม่จริงครับ โบ เออ พูดไม่ได้เพราะรูปคดี นักข่าว แสดงว่าทุกวันนี้โบก็เสียความรู้สึกกับเขาใช่ไหมครับ โบ ใช่ค่ะ แน่นอน สำหรับโบ TK ชื่อจริงว่า สุรัตนาวีพัฒานุกูล สกุลเดิมสุวิพร สิบห้า เมษายน พศสองห้าสองสี่ เป็นนักร้อง นักแสดง พิธีกร และดีเจไทย เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นอดีตศิลปินดูโอ นาม ไทรอัมคิงดอม ร่วมกับพรพันธ์ รัตนเมธานนท์ ในสังกัดโดโจซิตี้ของเบเกอรี่มิวสิก มีชื่อเสียงมาจากแนวดนตรี ป๊อปแดนซ์ และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จากการแต่งตัวที่ในเวลานั้นถูกมองว่าขาดความเหมาะสม ค่านิยมของสังคมไทย นอกจากนี้เธอยังเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ เป็นดีเจจัดรายการวิทยุคลื่น เก้าสิบสามจุดห้า อี เอฟ เอ็ม และ เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hit อีกด้วย โบสุรัตนาวีเกิดที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง เป็นบุตรสาวของสุรชัยสุวิพร ทำงานเป็นโปรกอล์ฟกับบรรดาชื่อ วิไล นิธิวนากูล นักธุรกิจและนักสังคมสงเคราะห์ มีพี่ชายสองคนคือ สารวิทย์เบียร์และสรวัตรเบนซ์ตามลำดับ เดิมโบสุรัตนาวีนับถือศาสนาพุทธ ภายหลังเปลี่ยนใจนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์จากคำแนะนำของบอยโกสิยพงษ์ โบสุรัตนาวีออกผลงานดนตรีเป็นครั้งแรกในปีพศ สองห้าสี่สอง ในนามของ Triumph Kingdom คู่กับพรพันธ์ รัตนาเมธานนท์ โดยมีผลงานออกมา สาม อัลบั้มด้วยกัน ได้แก่อัลบั้ม Triumph Kingdom ทไว TK และ TK Vision ซึ่งมีชื่อเสียงส่วนหนึ่งมาจากแฟชั่นของเธอและพรพันธ์ ซึ่งมีลักษณะเป็นการใส่เสื้อสายเดี่ยว เกาะอก จนนักร้องทั้งสอง ได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าแม่สายเดี่ยว ตำนานแห่งเซ็นเตอร์พอยต์ ปัจจุบันโบสุรัตนาวีมีตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการของศูนย์รวมนักศึกษาแบปติสต์ เป็นผู้นำนมัสการในคริสตจักรแห่งความสุข เป็นเจ้าของร้านอาหารในเครือสุมิแกรน เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ดีพร็อพเป็นดีเจคลื่น เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hit และเป็นพิธีกรรายการ หนึ่งร้อยแปด Living ร่วมกับวิริติภาภักดีประสงค์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ